ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของแม่ไพ่นะคะ แม่ไพ่นี่ งวดที่ผ่านมานนทิยาเอาไปลงช่องนนทิยาพารวยนะคะ เลข เพิ่นฝันนะคะ เลขเข้า06มาตรงๆคลิปแรกนะคะ สำหรับงวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะนนทิยาก็ได้มาตามนะคะฝันต่องวดนะคะ ก่อนจะไปตามนนทิยายางมาบ้านแม่ไพ่นนทิยาเห็นต้นกล้วยนะคะ อันนี้ต้นกล้วยนวลนะคะ ภาษาบ้านเฮานี่จะว่านางนวลนะคะ แต่ว่านนทิยาแนมไปเห็นเลขนะคะก็บ่รู้ว่าจะแม่นบ่แม่นจะใช่บ่ใช่นะคะ ตามสายตานนทิยามาตั้งแต่ ย่างเข้ามาแล้วก็เห็นเลขนะคะอยู่ตรงต้นกล้วยนะคะ ถ้าไปใกล้ๆบ่รู้ว่าเลขจะแตกบ่นะคะ ถ้าซูมอย่างนี้จะเห็นนะคะ เพิ่นบอกว่าต้นกล้วยนวลนี่จะเป็น บ่คือกล้วยอย่างอื่นนะคะ จะให้เลขแม่นนะคะแล้วนนทิยาซูมก่อน นะคะ ตามสายตานนทิยาว่านนทิยาเห็นเลข30นะคะ เบิ้งได้สองอย่าง30หรือ70นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่วงกลมให้นะคะนนทิยาบ่อยากย่างเข้าไปใกล้ๆนะคะ กลัวเลขจะแตกนะคะอยู่สูงๆนะคะ อยู่สูงอาจจะเป็นบนนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านนะคะ นนทิยาแนมเบิงมันเป็นคล้ายๆ30หรือ70นะคะ เดี๋ยวจะพาไปสอบถามน้ำกันว่าแม่ไพ่ฝันต้องงวดฝันแบบใดแล้วนนทิยาจะสรุปให้ว่าเห็นอยู่ต้นกล้วยนวลนี่ เป็นเลข30หรือ70นะคะ ตรงที่วงกลมสีแดงนะคะ FC เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ
ไอ้หมาเนี่ยมันไอ้
นะคะหมาแม่ไพ่
อืม
ซื้อวางได้กับแม่ลินลี่ป่ะ
ลิลลี่
นะ
เอามาจากกรุงเทพฯหมดเลยนี่ ด้านในเอามา
อ้วนเพิ่นกินข้าวกับหยังแม่
กินข้าวกับเจียงไก่
กินปิ้งไก่ทุกมื้อเลยป่ะเน่
จี แมน กินเปียงไก่ อย่างอื่นก็บ่กิน
บ่คาบเลขให้ตินอ
อย่างอื่นก็บ่กิน
เพิ่นเห็นนนทิยามาเพิ่นชอบมา
แต่ว่าซ่องมับซ่องแมบออกไปก็บ่ได้ทั้งซ่อง
ใกล้ๆนะคะมาใกล้ๆนะคะ ค่ะคือได้ยินว่าแม่ไพ่ฝันแล้วแม่นบ่ค่ะวันที่ผ่านมาแนวทางของแม่ไพ่นนทิยาเอาไปลงช่อง
แม่น อืม
ถ้าจำบ่ผิดเอาไปลงช่องนนทิยาพารวยนะคะ
จ้ะ
เหตุและผลเป็นหยังคือมีช่องนนทิยาคนเดิม เพราะว่าช่องนนทิยาหาเก้าตอนนี้ปิดนะคะ ปิดการสร้างรายได้ เพราะว่านนทิยา จะเฮ็ดผิดกฎจักหน่อยเพิ่นก็เลยให้หยุดสร้างรายได้3 เดือนบ่มีรายได้หยังนนทิยาก็เลยหยุดบ่ได้เอาคลิปไปลงช่องนั้น
ไป
ก็เลย เอาช่องขึ้นมาเปิดใหม่คือช่องนนทิยาคนเดิมนี่แต่ก่อนหน้านี้เป็นช่อง
ค่ะ
น้องอันพารวยนะคะ น้องอันพารวยหยุดก็เลยเอานนทิยามาทำแทนนะคะ
จ้าจ้า นนทยา
มาลงแทนจะมี FC ใหม่ FC เก่านะคะ ข้อมูลตรงนี้ งวดที่ผ่านมาเขา06ตรงๆนนทิยาเอาแนวทางของแม่ไพ่ไปลงช่องนนทิยาพารวยนะคะ คลิปแรกนะคะ
มาทางผี
สามารถย้อนหลังเบิ่งได้นะคะ ได้ยินว่าแม่ฝันแล้วฝันจังไดคะแม่
ฝันว่าได้ไป
คนปู
ไปก้นปูก็เลยปูกับกบอยู่น้ำกัน
ปูกับกบอยู่น้ำกัน
แม่นบัดนี้ก็เลยเอามือจกเข้าไป
จ้า
ทั้งปูทั้งกบ ปูออกมาก่อน
จ้า
ปูมาไว้ก่อนจังเอากบกบหาปู กบมีหาตัวห้องในน้ำพอเปียกๆนี่ล่ะซ้อนกันอยู่หั่นทั้งกบทั้งปู
ได้ทั้งกบได้ทั้งปู
แม่นปูอยู่
ฝันดีให้เนาะได้
ได้มาหักขาใส่ปูนแล้ว
อืม
ทั้งหาตัว
กบกับปูอยู่น้ำกัน
แม่นแต่ตัวกับปูมาไว้ก่อน
อืม
ต้องเอากบไม่หาตัวกบก็บ่ใหญ่ปานใดดอกความงาม
อืมตีว่าจังไดแม่
แม่เตียนแม่กะตี859
อืมตีแปด
จังซี่ล่ะ
859ปูเป็น8มือเป็น5กบเป็น9บ่แม่
จ้ะแม่
เพราะว่ามันได้หาโตพอมันบ่ค่ะแม่
จ้ะ
นะคะตี859แล้วก็ให้ตัดอยู่ในนี่แมันบ่
จ้ะตัด
ถ้าตัดอยู่ในนี่มันจะเป็น85 89แล้วก็59นะคะได้กบกับปู ได้กบกับปูอยู่ในหู้เดียวกัน เพิ่นตี859กบเป็น8มือเป็น5กบกบหาโตเพิ่นก็ตีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะแต่ว่าบ่ได้ตีหู้ปูมันบ่แม่
บ่ตี
เราคือได้ยินข่าวว่าคืนเดียวกันฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มแม่นบ่ค่ะ
แม่น
รถลูกชายรถคันนี้บ่
คันนี้
เพิ่นไปเฮ็ดหยังมาคือล้ม
มันคือน้ำลูกเนาะจันดอกว่า
ในฝันเพิ่นเฮ็ดจังใดมาคือล้ม
เพิ่นก็ขี่มามันได้ล้มถ้าคนบ่เป็นหยัง
คนบ่เป็นหยัง
แม่น
ทะเบียนรถเต็มๆจะเป็น954เอ้าตรงกันก็เลยฝัน
แม่น
ฝันว่ากบนะคะ ทะเบียนรถนะนนทิยาจะตัดให้ทะเบียน
ได้ก็ได้
9
หอดนี่แล้วเด้อ
เอามาเลขตรงกัน95นะพี่น้อง 954อันนี้เลขรถ
ก็จังว่านี่ล่ะ คันตีกลับมันก็เป็นหาเก้า
ฝันรถล่มเลขรถ ตัดให้ก็จะเป็น ตัดให้จะเป็น95 94
มันก็ตัวเก่าคือเก่าแม่นบ่
ตัวเดียวกัน
อืม
โตตรงกันคือเก่า
แม่น
559
มันแบบว่ากลับกันจ้ะ
กลับกัน954ถ้าหมุนกลับมันจะเป็น459
อืม
ส่วนโตแม่ไพ่มักโตใดที่สุด
มาหาเก้า
อ๋อมักหาเก้า
แม่น
เพราะว่าได้กบหาโตมันว่าแม่
กบหาโต
แล้วก็เลขตรงกันคือหาเก้า
อืม
ถ้าเน้นก็สิเน้นหาเก้า
นั่งนั่งเออ
สำหรับเลขที่ต้นกล้วยนนทิยาเห็นเป็น30หรือ70นะคะจะเขียนให้นำ30หรือ70นะคะ เลขต้นกล้วย นี่ซ้ำนี่ค่ะ สรุปนะคะแนวทางของแม่ไพงวดที่ผ่านมานี่เข่า06นะคะเข่า06ล่างนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นฝันต้องงวดนะคะฝันว่าได้กบก็ได้ปูได้กบหาโตอยู่ในหู้เดียวกันนะคะ ปูก็มีนะคะ
อืม
มันตี859นะคะนนทิยาตัดให้85 89 59นะคะแล้วก็ฝันว่ารถล่มฝันในคืนเดียวกันฝันว่าได้กบได้ปูแล้วก็ฝันว่ารถลูกซ้ายล่มทะเบียนรถเต็มๆ954นะคะตัดให้แล้ว95 94 54นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นว่าเน้น9559เพราะว่าเลขตรงกันนะคะ แล้วก็ เลขต้นกล้วยนนทิยาเห็นอยู่ต้นไม้ต้นกล้วยนี่นะคะเป็น30กับ70นะคะ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะนะคะนนทิยาเห็นแบบนี้นะคะ30หรือ70นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
จ้ะครับ
ให้เลขเขาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอ๊ะถ้าเขาฝันว่าได้น่าจะได้เนาะแม่เนาะ
ได้
นะคะ ถ้า FC ท่านใดอยากทำบุญกับแม่ไพ่นะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ อยากซอยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะแม่เราจะได้มีกำลังใจฝันนะคะแม่ไพ่เป็นคนซื่อเด้อพี่น้องฝันจังใดก็เว้า บ่มีการปิดบังนะคะ
เว้าตามความ บ่ผิดหวังจักเที่ย
ฝันจัง
จนคนยอม
ฝันมื้อนี้ก็เว้ามื้อนี้ <laughs> ฝันมื้ออื่นมื้ออื่นฝันอีกก็เว้าอีกนะคะ
จนคนยอมหมดแล้ว
เราเป็นคนแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ข้อเสียของเราคือเราจะบ่ซื้อหลายซื้อบ่เกินตัวละ30 นะคะ
แม่นคันสิซื้อหลายก็ย้านขาดทางที่
นะคะ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่เราก็อายุหลายปกติเราบ่มีไร่มีนาเราจะเป็นคนอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะรับจ้างกู้มันเสียหญ้ามันปลูกอ้อยปลูกมันนะคะ
อืม แม่น แม่น อืม รับจ้างก็บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เพราะว่าต้องดูแลพ่อสมานนะคะ ผู้ใดอยากซอยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟแม่เราจะได้มีกำลังใจฝันกับติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ
จ้า
สรุปว่าแนวทางมีส่ำนี้เด้อค่ะ
จ้า
ฝันตองหวดฝันคืนเดียวฝันว่าได้กบได้ปู นะคะ กบห้าโตนะคะเพิ่นก็ว่าปูเป็นแปดมือเป็นห้า
จ้า
กบเป็นเก้านะคะเพิ่นตี859กบมันก็ห้าโตอยู่แล้วนะคะ ตัดให้85 89 59ฝันว่ารถลูกชายล้ม ทะเบียนก็เป็น954นะคะ เพิ่นบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่มัก5995เพราะเลขตรงกันนะคะนนทิยาตัดให้ทั้ง95ทั้ง54ทั้ง94สำหรับเลขต้นกล้วยเนี่ยอันนี้นนทิยาทายมาเอามาใส่น้ำกันนะคะนนทิยาเห็นเป็น30กับ70บ่รู้ว่าจะเป็นแนวทางบ่นะคะ ขอบคุณแม่ไพ่หลายๆเด้อค่ะ
จ้าสาธุ
ที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ไพ่นะคะ
จ้าจ้า สาธุ
อยากให้เขามันว่า
อีหลาบ่เอาน้ำแม่ติ
อยากให้เขามันว่าสาธุสาธุอยู่นี่ <laughs> หนูบ่ได้ซื้อ